เริ่มต้นใหม่ตอนอายุ 50 ไม่ช้าไปเลยค่ะ วันนี้ทิชเชอร์โอ๊กอยากฝากกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ค่ะ โดยเฉพาะคนวัย 40-50 ที่รู้สึกว่าตัวเองช้าไปแล้ว เริ่มต้นใหม่ตอนนี้ยังคุ้มไหม อยากบอกว่าไม่ช้าไปเลยค่ะ วัย 50 เราอาจไม่ได้เริ่มเหมือนคนวัย 20 แต่สิ่งที่เราได้คือหัวใจที่เราผ่านประสบการณ์มาแล้วค่ะ หัวใจที่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่จำเป็น อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญ อะไรเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น หัวใจที่เคยเจ็บ ที่เคยแพ้ ที่เคยล้ม แต่ก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ หลายคนถามทิชเชอร์โอ๊กว่าทำไมอายุ 50 แล้วถึงมาสอบรับราชการ คำตอบมากเลยค่ะ เพราะกลัวว่าวันหนึ่งเราอาจจะเสียใจที่เราไม่ได้ทำตามอย่างที่เราคิดตามอย่างที่เราฝันค่ะ กลัวการไม่เคยลองทำมากกว่ากลัวการล้มเหลวค่ะ อยากให้ทุกคนจำประโยคนี้ไว้นะคะ คุณไม่ได้มาช้าค่ะ แต่คุณได้มาในเวลาที่เหมาะสมที่สุดในชีวิตของคุณค่ะ ในวันนี้การเริ่มต้นของเราอาจไม่ได้เร็วอย่างที่คิด ในวัยนี้การเริ่มต้นอาจไม่ได้เร็ว แต่จะอยู่ในจังหวะที่มั่นคงกว่าเดิมค่ะ ทุกก้าวที่เราไปมีความหมายค่ะ เพราะมันเกิดจากก้าวที่เราเข้าใจตัวเองจริงๆ ไม่ว่าคุณจะอยากสอบราชการ อยากพูดภาษาอังกฤษ อยากดูแลตัวเอง หรืออยากเริ่มงานใหม่ๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากทำ เริ่มเลยค่ะ เริ่มแบบช้าๆ เริ่มแบบที่เรารับไหว แล้วก็ให้ตัวเองได้พักบ้างในวันที่เหนื่อย ก้าวเล็กๆนี่แหละค่ะ จะพาเราไปไกลกว่าที่คิดค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่เมื่อมองย้อนกลับมาในอีก 6 เดือน เราจะขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเริ่มต้นในวันนี้ ชีวิตของคนที่ไม่ได้เริ่มต้นในวัย 20 แต่เริ่มต้นในวัย 40-50 อย่างทิชเชอร์โอ๊ก คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ชอบคำพูดที่เป็นกำลังใจและไปด้วยกันแบบนี้ กดติดตามนะคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปค่ะ